เฮ้ย สวัสดี ผมเองมิกกี้เมาส์ อยากจะดูคลิปของผมไหม ตอบกูสิสัตว์
โอ้ฮัลโหลวันนี้มาเล่นแบบ All Star Tower Defense นะครับผม มันนี่เป็นแบบ All Star Tower Defense กากไปเทพในรหัส เลเวลเจ็ดเจ็ดเจ็ดโอเค มันจะให้เรา นี่เป็นแบบเก่าแก่มาก มันวันนี้ผมไปสุ่มแล้วผมได้ตัวไอ้นี่โคไดนะ มันมันน่ามันไม่เหมือนโคไดกิฟโอ้สตาร์ดัสเราสุ่มตรงนี้ได้นะทุกคน สุ่มสตาร์ดัสตรงนี้ได้ นี่เป็นตู้ ตู้ X เสียงแคกเมื่อกี้มันคืออะไร เลดโตโยต้าฮอนด้ามิซูบิชิ ไม่ใช่ มันจะมีตู้ให้เราสุ่ม อันนี้ตู้แรก ไม่ใช่ดิไม่ตู้เมื่อกี้ตู้แรกมันได้แล้วไม่รู้แต่ตู้นี้มี อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย เน็ตมึงโหลดเลยเดี๋ยว เคยมันจะมีมาดาระ แล้วก็ ไอตัว ไอ้ไม่รู้อะชื่อผมผมส้ม แล้วก็ลูฟี่ แล้วก็ ผมม่วง มันม่วงหรือเปล่า อันนี้เป็นตู้ ตู้สาม มีเพนใช่ไหมเพนใช่ปะไอ้นางาโตะน่ะเพน ไอ้นิโกโจ แล้วก็สุคุนะ ตัวนี้ โอ้ย ตู้เบจิต้า โอ้ย ชอบตัวนี้ สุ่มเลย เฮ้ย โคได้ลูฟี่ ไป ผมไม่เปลี่ยนนะทุกคน เฮ้ย รอบแรก หกดาวเลยเหรอ เฮ้ย พระเจ้า เฮ้ย เฮ้ย แม่เจ้า ได้อีกแล้ว ทำไมไม่ได้เบจิต้า อยากได้เบจิต้า ขอเบจิต้าได้ไหม เป็นพวก อยากได้เบจิต้าทุกคน มาทุกคนสุ่มต่อเลยมามามา โอ้ยบอลม่วงอีกแล้ว ผมมีโอกาสได้ โอ้เชิด ได้ได้
เฮ้ย กูเจอคนเวลสูง
เสียงปริศนา ทำไมได้แต่ของกระจอกกระจอก เอาดีๆมาสักตัวหนึ่งดีวะ ตัวอะไรเนี่ย โอ้ มา อีกรอบหนึ่งเป็นรอบฟรีนะทุกคน มาดูสีบอลหน่อย บอลสีม่วงแล้วเมื่อกี้ไม่ได้อะไรเลย และโจ โจเจอ คิซารุโตะ โคโล มันเป็นชื่อที่แย่มาก ส่งมา ทำไมมันน่าจะของกระจอกกระจอกเลยวะ อันนี้มันรอบเมื่อกี้ไม่ได้เลยเลยกากากมันหลอกที่แบบสีบอลมันเท่ไงโอเคอันนี้รอบฟรีนะทุกคน ไอ้บอลม่วงแล้วกูไว้ใจบอลม่วงได้ไหมเนี่ย พิกโกโล มิสเตอร์กรีน ก็อดกรีนหรือเปล่า เมื่อกี้อะไรได้แฟดเพชรเหรอ ไอ้ปืนนี่อีกแล้วเว้ยกูเกลียดมึง โอ้ยได้บูมา โอ้ยนี่ตัวเงินชั้นยอดเลย รอบสุดท้าย <laughs> กูไม่ได้อะไรเลย ตายเลยกูครูเอามาทำไมเนี่ย โอ้ เกลียดเกมนี้มากให้อะไรก็ไม่รู้ โอเคด่านที่เราควรจะเล่นเป็นด่านแรกก็น่าจะเป็นพวก เป็น story ละมั้งจัดทีมแป๊บนึงนะทุกคนขอจัดทีมก่อน โอเคนะทุกคนเซตผมจะจัดก็มีโกคูตัวนี้ ก็เป็นบูมาห้าดาวแล้วก็ตัว ตัวอะไรไม่ชื่ออะไรเฟลลี่แมนเหรอ เดี๋ยวเราจะไปเล่นใน โหมด story นะทุกคน และเราจะมาดูว่าเวลเราจะขึ้น สักแค่ไหนไปดูกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้ผมกำลังเข้าซึ่งเน็ต ผมเนี่ยอาจจะกากนิดนึง <laughs> อาจจะ เล่น เอ็กซ์ ตี ไม่ได้เพราะว่ามันน่าจะเลือกโหมดไม่ทัน นะทุกคน เราก็รอมันเข้าไปเลยเรื่อยๆนะจ๊ะ ที่ผมพูดไว้ไม่มีผิดเลยผม ไม่สามารถเลือก ไอ้นี่ได้โอเคเรา เราจะมาวางตัวนี้ โอ้ เอฟเฟกต์สวยอยู่นะว่าเล่น skip ไม่ skip สิ ที่ผมเลือกไม่ได้เพราะเน็ตมันมันมันโหลยถ้วยเกินไปเดี๋ยวขอเปิด auto แล้วกัน เดี๋ยวเราจะวางเป็นบูมานะทุกคน วางเลย ตอนนี้มันเป็นตัวเงินที่ผมใช้ ตั้งแต่ยุคแบบแรกๆเลยล่ะ มันเป็นตัวเงินที่ ใช้ได้เป็นตัวเงินที่ยอดเยี่ยมมากนะทุกคน ปัจจุบันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว ผมไปใช้ตัวพิซซ่ามากกว่า ผมไม่มี speed นะทุกคนในรหัสหลัก เราจะมาอัพกันก่อนเลยเว็บสี่มันจะมีตัว powerful มา อัพอัพอัพ ออกมาดิ powerful ไม่กล้าเหรอ ขั้นหนึ่งมันจะเปลี่ยน skill แล้วทุกคนเมื่อกี้ powerful มาอันนี้ไง ขออัพบูมากันแล้วกัน เช็ด อัพอัพ เหลือแปดร้อย อยากให้มันเป็นตีแบบทั้งวงมากเลยตีแบบ เอ อี เอ้าอัพไม่ได้ นี่เมื่อกี้มีเสียง อีอ่ะ ทำไมมัน มันมันหลุดอ่ะ เราต้องวางโกคูได้ไหม โอ้โกคูก็เอฟเฟกต์สวยเหมือนกัน อัพปูไม่ก่อนแล้วกันนะทุกคน อัพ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  โอเค โอ้พระเจ้าก็ต้องปิดเอฟเฟกต์แล้วโกคู
บินไปในท้องนภา
ไปร้องเพลงอะไรวะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมปิดเอฟเฟกต์โกคูแล้ว แล้วก็ปิดเอฟเฟกต์ไอ้ทุกตัวแล้วเพราะว่า ตอนนี้เอฟเฟกต์ของพวกมันมันแย่มาก ทำไมตัวนี้มันตี เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ
บินไปจนลับตา
เอ้ยมึงอย่าร้องดิเดี๋ยวติดนะเว้ย เป็น อันนี้ก็เป็นแล้วก็บอสมาแล้วอันนี้ตัวอะไร งูเห่าเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่งูเห่า โอเคผ่านแล้ว ผ่านแล้วนะจ๊ะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะลงไอ้ด่านเนี่ย จนไอ้เดี๋ยวผมจะลง story เนี่ยจนกว่าผมจะไป ด่านที่ เป็นด่าน ของทะเลมันเป็นด่านของลูฟี่วันพีซเลยนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ ไม่ใช่คลิปหน้าแต่เป็นคลิปนี้นะจ๊ะ ว่าจะเป็นไงไปดูต่อเลย let's go โอเคทุกคนคลิปหน้าผมขอมาต่อใหม่แล้วกันเพราะว่าคลิปนี้มัน มีเวลาไม่ค่อยเหลือแล้วผมจะมีงานที่ผมต้องไปทำอีกเยอะแยะเลย ก็คลิปนี้ขอตัวลา ไปเพียงแต่เท่านี้นะจ๊ะ เดี๋ยวมาต่อ อี พี สอง นะจ๊ะทุกคน